จัดไปครับ 72,000 ซื้อเลย
ใครที่สนใจ ID FIFA Online 4 ID M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ID FIFA Online 4 และ ID ROV ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ครับผมก็จะมาเสริมทีมครับ ID นี้เป็น ID ของน้องผมเองครับ เป็น ID ของน้องชายผมนะ เสริมทีม100,000 ล้านครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ได้มีคุยกันไว้แล้วครับว่าเราอยากได้ตัวอะไรจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะอยากให้เปลี่ยนกองหน้า เพราะว่า PLH เนี่ยมันค่อนข้างเก่าไปแล้วใช่ไหมสำหรับ FP 190เนี่ยผมอยากให้เปลี่ยนกองหน้ากับปีกเปริซิตเพราะว่า patch เนี้ยเปริซิตอ่ะคือด้วยพลังมันอ่ะมันดูดีนะครับทุกคนเปริซิตเนี่ย17,000 ล้านใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าหลายๆคนคิดเหมือนผมไหมผมรู้สึกว่าพอไปเล่น in game แล้วอ่ะมันไม่ดีว่ะและราคาแนวโน้มมันก็ตกขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เห็นถึงว่าความนิยมของคนที่เขาใช้เนี่ยเขาแทบไม่ใช้เปริซิตกันแล้วครับตอนนี้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันครับว่าเปริซิตเนี่ย patch เนี้ยมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วจริงๆครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปเล็งที่เน็ตเวท L เน็ตเวทครับ LH บวก6ครับก็เดี๋ยวเราจะไปจัดกันนะครับแล้วก็กองหน้าครับเป็นใครไปไม่ได้ครับโดหล่อ MC บวก5ครับตอนนี้ราคามันค่อนข้างแรงนะผมขอลองไปดูก่อนนี่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดคือตอนแรกอะคิดไว้2ปีเว้ยแต่ทุกคนลองคิดกันดูนะผมบอกเลยว่าราคาห่างกันเกือบเท่านึงนะแล้วก็สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าพลังมันก็ห่างกันเยอะมากครับนี่ครับโดหล่อ MC เนี่ยทั้งวิ่งเร็วกว่าให้เร็วอาจจะความแข็งแกร่งอาจจะน้อยกว่านะถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับเข้าปะทะแข็งแกร่ง อยู่ไหนวะนี่ครับความแข็งแกร่งน้อยกว่าแค่1ครับน้อยกว่าแค่1นอกนั้นคือดูดีกว่าหมดเลยครับอาจจะมีลูกยิงหรืออะไรพวกเนี้ยที่ดูแบบแป๊กๆกว่าแต่ผมมองว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันสัมผัสได้เลยนะการที่เล่นเกมเนี้ยและเล่นความเร็วอะครับอย่างเช่น speed ต้นอย่างเช่นความเร็วอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันดีกว่าแล้วด้วย patch engine ใหม่เนี่ยไอ patch เนี้ยที่มันปรับมาอย่างที่ทุกคนรู้เนาะตัวนักเตะค่อนข้างมีผลมากขึ้นครับตัวนักเตะที่โกงกว่าที่ดีกว่านะครับค่อนข้างมีผลมากกว่าใช่ไหมครับงั้นก็ต้องจัดครับ MC ครับจัดไปครับ 72,000 ซื้อเลยซื้อเลยเพราะนี่คิดไว้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องรอราคาต่ำหรือแล้วคิดไว้อยู่แล้วครับจัดไปเลยครับจัดไป1ตัวครับตัวต่อไปแค่ 2-3 ตัวกูจะครบแสนล้านเลยเหรอเนี่ยเน็ตเวทครับพาเวลเน็ตเวทครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าพาเวลเย็ดเป็ดทุยไม่ใช่ครับพาเวลเน็ตเวทนะครับตอนแรกอ่ะผมอยากซื้อเป็น MC เว้ยแต่พอเทียบไปเทียบมาแล้วอ่ะ FP มันไม่พอครับแล้วทีนี้คือผมยังจำได้เลยวันที่ผมหาเน็ตเวท LH บวก6เนี่ยครับทุกคนคือมันเขาเรียกอะไรมันหายากมากอ่ะเพราะอะไรว่าไม่ต้องตีเองอ่ะมันไม่มีคนขายครับแต่ตอนนี้โชคดีที่มีคนขายแล้วครับแล้วผมบอกเลยว่าเน็ตเวทเนี่ยเป็นตัวที่ดีตลอดกาลนะผมพูดจริงๆเป็นตัวที่ดีตลอดกาลเลยดูจากเนี่ยครับสองเท้าความเร็วเห็นไหมไม่ต่างกันมากนะพลังยิงไกลครับมีเปิดบอลมีส่งไกลคือผมบอกเลยว่าเน็ตเวทเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับสำหรับพาเวลเน็ตเวทนะครับไม่ว่าจะปีไหนๆครับผมบอกเลยว่ามันคล้ายๆซอนอะแต่ราคาถูกกว่าซอนอะแล้วใช้งานได้จริงครับนี่ครับก็เลยจัดเลยครับบวก6พาเวลเน็ตเวทครับโอเค ได้มาแล้วนะ2ตัวครับต่อไปครับทุกคนเพอร์ลิสิตครับเพอร์ลิสิตผมจะซื้อบวก6แล้วมาทำอะไรรู้ไหมครับมาตีบวก8ให้ทุกคนดูครับมาครับทุกคนไม่ต้องเสียวกันนะครับไม่ต้องเสียวกันครับไม่ต้องเสียวครับ คนที่ควรเสียวคือกูเนี่ยแหละครับจัดไปครับทุกคนเดี๋ยวผมขอหาอะไรก่อนนะฮะมาครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นอยู่ในแผนนะอยู่ในแผนการเสริมทีม100,000 ล้านนะแต่ถ้าเกิดมันตีติดนะครับมันก็จะเป็นการเสริมทีม200,000 ล้านโดยปริยายนะครับทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับมันจะเป็นตัวเสริมตัวที่3ได้หรือเปล่ามาผมขอใช้สูตรนิดนึงปึ้ง ปึ้งดูสูตรกันไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ก๊อปใครมานะครับไม่ได้ก๊อปใครมาทั้งสิ้นครับนี่ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะกูกดมั่วครับ <laughs> เพราะกดมั่วครับทุกคนไปครับเราดูมาเทนไปครับทุกคนสูตรรูเตี๋ยวมันไม่ใช่เสียวรูตูดอ่ะเดี๋ยวท่องอะไรอ่ะท่องกรอะไรอ่ะครับแป๊บนึงนะทุกคนขอเวลาทำใจกับ10 วิ ติดเถอะครับ บวก8ตัวแรก ในชีวิต อ่ะ สัตว์เอ้ย เย็ดกระเบื้อง เฮ้ยมันกู้ได้บวก7ทุกคน มันกู้ได้บวก7เรามาเจอกันอีกฉากนึงไม่ต้องสูตรอะไรทั้งสิ้นครับไม่ต้องสูตรอะไรทั้งสิ้นเหมือนพระเจ้าให้โอกาสบวก7เราคืนมาแล้วเราบวก8กันไปเลยขอหลังฟ้าหลังฟ้ามาผมรีบกดเลย เดี๋ยวดิเฮียกูรอนานแล้วน่ะ ติด โอ้ยเฮีย2ที่ติดว่ะไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราเสริมทีมแค่100,000 ล้านเนี่ยแหละครับเสริมทีมแค่100,000 ล้านเนี่ยแหละจริงๆนี่ก็มึงติดนะยึดกระเบื้องไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดทีมสักครู่นะครับผม โอเคครับทุกคนทีมผมก็ได้มาแล้วครับเสริมมา100,000 M ครับมูลค่าก็ขึ้นมาเกือบแสนครับโอ้โหเสียดายเปอริสิตครับ8 2รอบไม่ติดเลยนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า2ตัวนี้ที่เสริมมาทีมมันจะโหดขึ้นไหมเดี๋ยวยังไงผมไปจัดไฮไลท์ให้ดูผมจะเล่นแผน 4-2-3-1 เลยนะแท็กติกนักเตะประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็แท็กติกทีมก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราลองไปดูไฮไลท์กันครับไปดูไฮไลท์กันครับผม โรนโดส่งยูเซ ยูเซทำไงส่งคืนโรนโด โรนัลโดเพิ่งมาใหม่ครับทุกคนนี่เวล1นะ MC บวก5หาช่องดียิงคมครับ low driven shot นี่แบบจังหวะนี้ยังไงก็เข้าครับมันจ่อมากครับนี่ครับยิง2ทีครับเลียดเข้ามุมครับทุกคน ไป คริสเตียโน ซอน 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 ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวใหม่เลย แต่มาเอาอยู่เอาอยู่ ยูเซ ยูเซเปิดลูกบัก เกือบได้ เอาได้อยู่ ซอน ซอน โอ้โห ซ้ำชิบหายเลยครับไม่เกี่ยวกับตัวใหม่เลยแต่เอาอยู่เพราะว่ามันเขี่ยเตะมุมมาจากเน็ตเวทไงเกี่ยวเนื่องกันอยู่ครับเกี่ยวเนื่อง <laughs> อ้าวได้อยู่ครับ ยูเซครับเน็ตเวทวิ่งไหมยังไม่วิ่ง ไปพาเวล พาเวลพาเวลพาเวลส่งอ่ะเดี๋ยวนะ มึงหันทางไหนมึงยิงทางนั้นเลยเหรอมาลูกบัก ลูกบักต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย ยูเซ โอ้โห เอา มัวไหมเอ้า โรนัลโดบอกจมูกผมไว จมูกผมไวลูกมั่วครับโรนัลโดนี่ครับบวก6นะจมูกไวนะเอ้ยบวก5 MC นะจมูกไวนะ ปีใหม่ครับปีใหม่มา AI มันยังดีครับทุกคน อ่ะโรนัลโดบัง บังส่งยูเซยูเซยูเซบังคืนแล้วส่งพี่โดคืนครับ โอ้โหนักเตะสองคนนี้ประสานงานกันโคตรดีครับ โอ้โหโรนัลโด MC บวก5ครับแค่บวก1นะครับอันนี้ rank ไม่ได้ต่ำนะ rank Challenger นะ Challenger 1แล้วเนี่ยที่ผมเจออ่ะทุกคนถึงก็ออกเลย โรนัลโดโรนัลโด โรนัลโด low driven shot ครับจังหวะเขี่ยมาเลยครับจังหวะเขี่ยมาโรนัลโดบอกจัดให้ครับชอบเหลือเกินครับโรนัลโดบอกจังหวะเขี่ยมาแล้วกองหลังให้เราวิ่งเนี่ยโดบอกว่ามาจัดมาหลายดอกแล้ว มาโรนัลโด โรนัลโดส่ง ยังไง โอ้โหหลอกโอ้โหหลอกงี้โอ้โห หลอกเป็นผีเลยครับ <laughs> โรนัลโดบอกกูหลอกเป็นผีเลยมึงมาดิ โอ้โหทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไฮไลท์แต่ละไฮไลท์เนี่ยผมหายากมากเพราะว่าผมอยากให้ไฮไลท์เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเน็ตเวทเกี่ยวเนื่องกับโรนัลโดที่ผมเสริมมา ก็ยากนิดนึงครับทุกคน ไปยูเซแทงพี่โด กูไปเลยเอ้า วิ่งสายตรงเลยมึงขยับโกอีกดิ มึงขยับโกอีกดิขยับโกไปอีกครับโรนัลโดบอกวิ่งเร็วมากนะ MC บวก5นี่ยังเวลไม่ตัน5นะครับวิ่งเร็วมากครับทุกคนผมรู้เลยว่าเขาขยับโกแน่เพราะว่าผมมีโอกาสยิงจังๆอ่ะหลายทีละเขาขยับโกตลอดครับ ผมเลยยัดเสาแรกเลยทุกคน ไปแล้วครับโรนลโด ยังไง ยิงเลยก็ได้ครับยิงเลยก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องโดไม่ต้องเน็ตเวทละยูเซบอกมึงปิดตัวส่งกูจังกูซัดเลยโหแต่โกงมากครับลูกนี้ทุกคนดูดิ เข้าสามเหลี่ยมเสาแรกเลยครับ โรนโดครับ อ้าว ขอบใจ พาเวลบอกขอมั่งได้ไหม อ้าว <laughs> เขาขยับโกออกเองเขาโกผมยิงเสาแรกเพราะผมยิงแต่เสาแรกไงเขาเลยขยับโกไป ขยับโกแบบไปสุดอะมันเกินไปอะครับมันขยับโกแบบเกินไปครับเรียบร้อยเน็ตเวท โอเคครับผมทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ชื่อมึงอ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมอ่านไม่ออกแล้วกันเอาเป็นว่าชื่อตัวละครผมอ่านไม่ออกแล้วกันครับจะอ่านว่าอะไรเนี่ยฮะโอเคอ่านไม่ออกแล้วกันครับก็ทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเสริม2ตัวนี้ผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของทีมนะ2ตัวนี้เข้ามาทีมดีขึ้นเยอะมากครับจากการที่ผมเล่นเนี่ยเมื่อกี้ครับ 3-4 เกมเนี่ยผมรู้สึกได้เลยครับว่าโดเนี่ยช่วยทีมได้เยอะมากครับแล้วก็เน็ตเวทเนี่ยมีลูกเบียดลูกเปิดเนี่ยได้ดีมากอันตรายมากครับผมมองว่า2ตัวนี้เป็นตัวที่จำเป็นสำหรับทีมนี้มากๆครับก็ไงก็ลองคอมเมนต์มากันได้ครับว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นทุกคนเงี้ยทุกคนมีแสน M เนี่ยอยากจะเสริมตัวอะไรอยากจะเสริมแบบไหนอยากจะเสริมแนวไหนนะครับผมสัญญาครับว่าเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยทุกคนลองบอกมาว่าอยากจะจัดทีมประมาณไหนแบบไหนเดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะเอา IDM ล้วนเนี่ยมาจัดทีมแล้วก็มาแจกนะครับก็ใครอยากได้ก็ลองคอมเมนต์ไปนะว่าอยากจะจัดทีมแบบไหนตามสไตล์ตัวเองครับยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมนะครับไปแล้วครับช่วยกันแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย